สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรสุภูสุคนครับวันนี้พบพ้อกับผมอีกแล้วครับจ่าทีม channel วันนี้จ่าทีมพาพี่น้องมาเบิงสุดยอดพ่อพันธุ์ควายเผือกครับพี่น้องครับ เพิ่นมีชื่อว่าบ่าวหัวแก้วครับพี่น้อง ซึ่งเป็นทายาทของตัวใดนั่นนะครับเดี๋ยวจ่าทีมจะพาพี่พาน้องมาสอบมาถามนะครับพี่บ่าวอูดครับพี่น้องซึ่งเป็นเจ้าของของบ่าวหัวแก้วครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันกับพี่บ่าวอูดเลยครับสวัสดีครับพี่อูด
ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่อูดแนะนำตัวนะครับ
ครับผม ผมอุดบ่าวอุดรนะครับผม
ครับผม ที่เห็นยืนอยู่นี่ เพิ่นชื่อว่าหยังกันนะครับ
ที่ยืนอยู่นี่แหละครับ เพิ่นชื่อบ่าวหัวแก้วครับผม
บ่าวหัวแก้ว
บ่าวหัวแก้ว
ครับบ่าวหัวแก้วเป็นพ่อพันธุ์ควายเผือกหรือว่าควายดอนที่บ้านเฮารู้จักกันเนาะพี่เนาะ สายใดครับพี่
เพิ่นเป็นลูกของพ่อแก้วฟ้าครับ
เป็นลูกของแก้วฟ้า
ครับ
นะครับตอนนี้เพิ่นอายุจักปีแล้วครับ
ตอนนี้4 ปี 9 เดือนครับ
ตอนนี้4 ปี 9 เดือนพาดพี่น้องครับเบิ่งครับ นี่คือ บ่าวหัวแก้วส่วนสูงเพิ่นนะครับพี่ตอนนี้เท่าใดแล้วครับ
ตอนนี้สูง163ครับ
ตอนนี้อยู่ที่163เซน
ครับ
พาดพี่น้อง มีโอกาสจะใหญ่ไปกว่านี้บ่ครับ
ก็น่าจะได้อีกนิดหน่อยครับ
ได้อีกนี่เนาะพี่เนาะเต็มควายนี่จักปีครับ
ได้อีกนิด ก็5 ถึง 6 ปีครับผม
5 ถึง 6 ปีเอาพี่น้องครับ
ก็เริ่มเต็ม
มื้อนี้จ่าเทียมจะพาพี่น้องนะครับมา สอบมาถามนะครับมาฝากโตนะครับเป็นลูกศิษย์ของพี่บ่าวอูดเพิ่นนะครับ ครับผมก่อนจะไปซักไซไล่เลี่ยงเกี่ยวกับประวัติของ บ่าวหัวแก้วเพิ่นสอบถามนะครับพี่อูด
ครับ
ว่า ไปจังใดมาจังใดครับคือได้หันมาเลี้ยงควายงาม
ครับ เริ่มต้นเราก็เลี้ยงเป็นควายธรรมดาครับผม ก็แต่ว่ามักควายงามก็เลยหาเขามาเลี้ยงครับ ก็เริ่มจากการผสมเทียมครับผม ครับหาแม่ดีๆเข้ามาแล้วก็ผสมเทียม คัดพ่อดีๆเข้ามาครับบัดนี้ก็เลยเริ่มอยากเอาควายเข้าสนามประกวด พอมีโตดีๆเข้ามาก็เลยเอาเข้าสนามประกวดก็เลยพอได้จับได้บายรางวัลครับ
โอ้พี่น้อง ได้รางวัลแล้วแม่นบ่ครับ
ได้ก็ของหัวแก้วนี่ก็ถือว่าได้หลายแล้วครับผม
แง้มให้พี่น้องฟังแหน่
เฉพาะแชมป์ก็11แชมป์แล้วครับ
11แชมป์พี่น้องนี่แหละครับเบิ่งครับสมฐานะเพิ่นครับพี่น้องใหญ่สูงนะครับยาว11แชมป์ครับสมกับเพิ่นได้แชมป์อีหลีครับพี่น้องครับล่าสุดเฮาอยู่ไสครับพี่
ช่วงนี้โควิดเนาะล่าสุดได้รองแชมป์ ครับ แต่ว่ารางวัลใหญ่ๆก็ของ พิษณุโลกของอุทัยได้มาก็เกือบแทบทุกสนามแล้วครับ
ปาด
สนามใหญ่ๆก็เหลือขอนแก่นอีกอยู่ครับขอนแก่นนี่ยัง
งานเกษตรมข.นะครับเนาะ
ครับงานเกษตร ครับยังบ่ทันถึงครับได้แต่รอง
ครับผม ถ้ามีสนามเปิดประกวดอีกนี่เอาเขาพ่อพันธุ์รุ่นใหญ่บ่ครับ
ก็เหลือพ่อพันธุ์รุ่นใหญ่ครับต้องเก็บรางวัล
เก็บเป็นบ่ครับพี่
ยังต้องเก็บอยู่ครับ
แน่นอนครับพี่น้องเบิ่งสันข้อครับนี่แค่อายุ4 ปี 9 เดือนนะพี่น้อง เบิ่งสันข้อเพิ่นนะครับนี่แหละครับที่เขาเอิ้นว่าโตปลาคอข้อปลาเข็งพี่น้องครับเห็นบ่ครับข้อเพิ่นสิเป็นสันใหญ่ๆสามเหลี่ยม นะครับพี่น้องคือข้อปลาเข็งนี่แหละครับพี่น้องเบิ่งโตปลาคอโตปลาคอคือหยังโตกลมๆเลิกๆนี่แหละครับพี่น้องครับ ด้านไหนใหญ่ครับผม ปาดเบิ่งเดี๋ยวจะทีมพาพี่พน้องมาเบิ่งถ่ายเพิ่น นะครับเบิ่งถ่ายเบิ่งขาเบิ่งเล็บ พี่วุฒิจุงโซ่พี่โซ่น้องนะครับ ปาด
เดี๋ยวหมุนให้เบิ่งนะครับ
ครับหมุนให้เบิ่งนะครับ เฮ้ยหมูตอน เบิ่งครับนี่แหละครับพ่อพันธุ์ บ่าวหัวแก้วครับพี่น้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับเดี๋ยวจ่าทีมจะพาพี่น้องไปเบิ่งทายาทของเพิ่นนำ นะครับ เห็นบ่ครับนี่แหละครับโตบะคอข้อบะเข็งครับเห็นสันข้อเบิ่งครับโดยความสูงของเพิ่นครับบังครับพี่อูด บ่เห็นคนเลยพี่น้องพุ่นถ่วมหัวยืนมือครับสูงคักครับ ตอนนี้ เปิดผสมป่ะครับพี่
ก็เปิดไว้เปิดอยู่ครับผมตอนนี้ก็เปิดผสมเปิดแบบไปกลับครับ
เปิดแบบไปกลับเนาะ
ครับ
ก็มีพี่มีน้องมาเยี่ยมมายามเอามาผสมอยู่
มาอยู่เรื่อยครับก็มีมาอยู่เรื่อยๆแต่ว่าก็รับจำนวนหลายบ่ได้ครับก็รับได้เทื่อละ2-3แม่ครับผม
จำกัดโดยสถานที่ของเราเนาะพี่เนาะ
ครับ
แล้วบัดที่นี่ราคาในการผสมนะครับผม
กะท้องละ 3,000 ครับ
ทองละ 3,000 ครับผมผสมแล้วเอากลับ
ครับ ผสมแล้วเอากลับถ้ากล้วยกลับสัตว์อีกก็เอามาผสมได้อีกครับ
เอามาผสมอีกในราคาเดิมเนาะพี่เนาะ
ราคาเดิมครับ
ครับผมจนติดหมดแล้วพี่น้อง
ครับ
ครับอุ้ยฝากบ่าวหัวแก้วไว้หน้าอ้อมอกอ้อมใจครับพี่วุฒิครับ ผมไปไทยหลายๆคอกก็มีแต่พ่อพันธุ์ควายดำเนาะ ที่นี่ผมอยากสิถามเสน่ห์ของควายดอนหรือควายเผือกเนี่ยพี่วุฒิหลงไหลในเสน่ห์เพิ่นหม่องใดครับพี่
ในความ นี่แหละครับขาวอมชมพูนี่แหละครับผมควายดำก็มีหลายแล้วเนาะ
ครับ
ควายดำน่ะมีหลายเฮาก็เลย หันมาเบิ่งสีขาวสีชมพูเวลาเหลียวลงทงนี่ถ้าเพิ่นกินหญ้าอยู่ทุ่งนาสิโอ้งามสบายตา
แม่นบ่ครับเดี๋ยวลงไปเห็นขาวๆผลอยู่กลางทงเหมือนตี้
ครับ ครับ
ต้องตาต้องใจเนาะพี่เนาะสะดุดตา
ครับผมมีความสุขครับเราได้เบิ่งเราได้อยู่กับสิ่งที่เรามัก
แม่นบ่ครับผม พี่น้องครับนี่แหละครับ สุดยอดครับบ่าวหัวแก้วครับพี่น้อง ทายาทของแก้วฟ้าเนาะพี่เนาะ
ครับ
ตอนนี้นี่ทายาทเพิ่นหลายไปครับพี่จักโตแล้ว
ก็เริ่มทยอยออกมาแล้วครับผม
เริ่มทยอยคลอดแล้วเนาะก็ตอบโจทย์เพิ่นนี่เด่นทรงลูกในด้านไหนครับพี่
ครับ ก็ได้ก็เบิ่งก็คือลักษณะคือ พ่อเพิ่นนี่แหละครับ
คือพอก็คือเจ้าเนื้อแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่เนาะพี่เนาะ
คล้ายๆกันเลยเจ้าเนื้อ ครับลำตัวก็ลึกดีอยู่ครับ ใช้ได้ ครับ
ครับพี่น้องบ่าวหัวแก้ว
อยู่คอกนี่ก็เริ่มมีลูกสาวคนอยู่2-3ตัวอยู่ครับผมเดี๋ยวจะชมกันครับ
มีอยู่ 2-3ตัว เดี๋ยวจ่าทีมพาพี่พาน้องไปชมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเดี๋ยวชมผลงานของหัวแก้วครับผม
ครับผมนี่แหละครับบ่าวหัวแก้วครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำครับ รอครับเบื้องหน้าเพิ่น ขออนุญาตเบื้องหน้านะครับผม
หันละหันละ
เพิ่นลักษณะเพิ่นคือกันเลยนะครับกับแก้วฟ้านะครับเนาะ ท่ายืนหน้าตา อุ้ย สังเกตเบิ่งเอิกบักพร้าวเพิ่นพี่น้อง เบิ่งเอิกบักพร้าวนะครับ เบิ่งแข้งขา ต้นโตอมชมพูงามดีนะครับพี่น้อง
ครับ
ป๊าดครับ บัดที่นี่มีความสุขบ่ครับผมอยู่น้ำข้วย
มีครับมีฮ้อนปานใดฝนตกจั่งใดก็อยู่ได้ครับว่าแต่ได้อยู่นำควาย ครับเฮ็ดงานมาเมื่อยๆมาเห็นควายเราก็รู้สึกสดชื่นครับ
สดชื่น
แม่นครับ
เอาอันเท่าที่จ่าทีมเคยไปสอบถามพี่น้องนะครับแต่ละคอกเพิ่นว่า คันตกยามแลงมานี่คันเห็นควายสวงลุบนี่บ่คือกินบ่อิ่มนี่ ทุกข์โลดว่าซั่นว่าทุกข์ใจโลด
ถูกครับก็คือเขาบ่อิ่มก็เขาก็ส่ำลูกเนาะส่ำหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเรา
ครับ
ถ้าเขาบ่อิ่ม เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นอิหยังเราก็ต้องได้หาครับ ก็เคย ใช้โคมไฟนะครับลงไปเกี่ยวหญ้ามาให้เขากินตอนกลางคืน
ครับ โอ้ปานนั้น
<laughs> ครับ
เฮ็ดยามกลางคืนก็คือดึกมาได้ก็ต้องเกี่ยว
ก็ได้เกี่ยวก็เคยเฮ็ดมาแล้วครับผม
<laughs> ครับพี่น้อง
ฝนตกก็ต้องเกี่ยวครับแดดร้อนก็ต้องไปหาหญ้าให้เขา
ครับปาด
เราเลี้ยงเขาดีเขาก็ สักมื้อเขาก็ตอบแทนเรา
ตอบแทนเฮาแม่นบ่ครับ
ใช่ครับ
พี่อุ๊ดเริ่มเลี้ยงมาจักปีแล้วนะครับผม
เริ่มเลี้ยงถ้าเลี้ยงควายอีหลีก็เอานับกันตั้งแต่ปี45ครับ
ปี45ก็เกือบ20ปีเนาะมาฮอดปี 64เนาะ
ครับ เกือบ 20ปี ครับแต่ว่าเอาหันมาเป็นควายที่เริ่มเข้าประกวดก็7ปีได้แล้วครับ
7ปีแล้ว
ครับ
โอ้พี่น้องครับ แง้มให้ฟังราคาได้บ่พี่หัวแก้วนี่มีพี่มีน้องมาให้แล้วหลายปานใด
ราคาเพิ่นตอนนี้ก็อยู่จะ130,000แล้วครับ
แต่สามใหญ่แบบใหญ่เป่งๆเด้อพี่น้องเด้อ
สาม
บ่แม่นสามกลางๆเด้อพี่น้อง
สามใหญ่ครับสามใหญ่ ครับ
<laughs>
จ่ายควายเพิ่นไปยังบ่ทันได้ครับก็เอาไว้บริการพี่บริการน้องก่อนครับผู้มี
ครับผม
ใจรักควายเผือกผู้ที่เพิ่นอยากได้
ถือว่า เป็นควายคู่บารมีของเฮาเนาะพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องครับ แล้วในการให้อาหารล่ะครับพี่ควายพ่อพันธุ์ใหญ่ๆจั่งซี้พี่ให้อาหารแบบใดครับผม
ก็เขาก็กินหญ้ากินหัวอาหารกินเฟี้ยงครับผมก็บ่ได้ยากจนเกินไป กินก็บ่ได้กินหลายเกินควายตัวธรรมดานะครับผม
ก็ให้กินปกติ
กินปกติครับผม
ซึ่งด้วยพันธุกรรมของเพิ่นแม่นบ่ครับพี่
พันธุกรรมเขาก็ใหญ่อยู่แล้ว
อืม
ในเรื่องของการกินนี่สำหรับหัวแก้วก็ถือว่าเลี้ยงง่ายครับก็ส่ำควายน้อยตัวหนึ่งอยู่
อื
ยังบ่ทันได้กินหลายครับ
ม
เขาก็พอเลี้ยงได้
กินน้อยๆแต่ว่าเด่นด้วยพันธุกรรมที่เฮ็ดให้กล้ามเนื้อนะครับกระดูกโครงสร้างมันใหญ่อยู่แล้วแม่นบ่พี่
ครับ
กินน้อยๆเพิ่นก็อัตราการแลกเนื้อเพิ่นก็เพิ่มขึ้นมาเองเนาะพี่เนาะ
ครับ
พี่น้อง
ถ้าเทียบการกินอยู่ในนี่ก็กินที่เลี้ยงอยู่อยู่นี่เก้าตัวนี่เนาะ
ครับ
ก็เขาก็กินปริมาณเท่ากันจั่งหัวอาหารจั่งซี้นะครับในช่วงนี้ หัวอาหารก็มื้อละ2-3
อืม
โลครับหญ้าก็ตัวละหอบเป็นแบ่งเป็นคาบเป็นคาบครับ
อืม
มีช่วงเช้า มีช่วงเช้าช่วงแลง เพิ่นก็กินสูสีกันกับหมู่ครับผมเลี้ยงง่ายครับบ่แม่นว่าควายตัวใหญ่แล้วสิเลี้ยงยากตัวใหญ่ก็เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ครับเลี้ยงง่ายมันอยู่ที่เราบริหารจัดการ
การบริหารจัดการเนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้อง
เอาเบิ่งเพิ่นย่างทั้งเบิ่งท้ายเพิ่นนะครับ
เบิ่งท้าย นี่พี่น้องท้ายบักนาวตัดครับ แม่นบ่ครับพี่
ครับผม
ลักษณะของท้ายบักนาวตัดก็คือเฮาปาดบักนาวแบ่งครึ่งนี่ครับพี่น้องนะครับแล้วก็มาประกบที่ท้ายนะครับมันจะนูนออกสองข้างนะครับเบิ่งหางครับพี่น้อง
เบิ่งไข่ครับ
เบิ่งไข่ไข่งาม
ไข่นี่ก็ไข่งามครับ
เบิ่งครับหางกับหางแง่ครับพี่น้องก็เป็นงัวหางแง่เขาเอิ้น ใหญ่คักเบิ่งท้ายเฮ้ยเพิ่น ไข่งามขา โอ้ยก็คือควายพ่อพันธุ์นี่ต้องแข้งขาใหญ่นะพี่เนาะ
ครับ
เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักของเพิ่น ขาหลังนี่ต้องใหญ่ไข่ต้องเพียงกันงามเพียงกัน ครับพี่น้องเบิ่งครับสุดยอดครับ เพิ่นโง่กลับขึ้นมาเลยครับพี่ หัวแก้วครับพี่น้อง บ่าวหัวแก้วโอ้ล่ะ พี่ว่าน้ำหนักเพิ่นสิอยู่เท่าใดครับตอนนี้
อยู่ประมาณตัน 3ได้ครับ
ตัน3ปาด เบิ่งกระดูกแข้งขาครับพี่น้อง เล็บแก้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยสีงาม ขาวอมชมพูครับยืนสวยครับพี่น้องสมกับสายประกวดครับ พี่อู๊ดครับ ในหลักการเลี้ยงควายเนี่ย นะครับถ้ามีคนรุ่นใหม่นะครับอยากจะเลี้ยงควายแบบพี่นะครับอยากหันมาเลี้ยงควายออกมาจากโรงงานเก็บเงินได้จักก้อน และอยากหันมาเลี้ยงควายอยู่บ้านอยู่นำพ่อนำแม่เนี่ยพี่มีวิธีการแนะนำในการเลือกควายนะครับแล้วก็วิธีการเลี้ยงเนี่ย แนะนำพี่แนะนำน้อง แบบใดครับพี่ครับ
ครับถ้ามีเงินทุนจากนั้นเนาะครับผมผู้อยากมาเริ่มต้นเราก็เอาเท่าที่มีก่อนอย่าเพิ่งไปหากู้หายืมครับเวลาเราสิไปเลือกซื้อเราก็หาเบิ่งตัวที่มันจะเป็นตาไปต่อได้แม่ที่เป็นตาจ่ายลูกดีครับผม เรามีเงินแสนเราก็บ่ว่าสิไปซื้อแสนนะครับผมเราก็ต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ครับ กักไว้ก่อนลองเลี้ยงเบิ่งก่อนครับเอาจนว่าเราเลี้ยงเก่งเรารู้ใจเราเลี้ยงเป็นแล้วเราจั่งค่อยไปหาครับผมจั่งค่อยไปหาตัวที่ดีๆราคาสูงๆก็ได้ครับผมแต่ว่าในการเลี้ยงแล้วเราก็ต้องหมั่นซื้อหมั่นขายครับเราจั่งสิมีเงินหมุนถ้าเราบ่ซื้อบ่ขายเลยเราก็สิบ่มีเงินมาหมุน ในคอกเรานะครับผม
จังโบราณเพิ่นว่านะพี่เนาะ
ครับ
มันซื้อมันขายบ่ชิบหายแน่นอนว่าซั่นครับพี่น้องครับ
ครับผม คันเลี้ยงไปแล้วเลี้ยงได้ดีได้เก่งแล้วหาจับตัวงามๆมาประกวดหรือว่าเราพัฒนาจากที่เรามีอยู่ก็คืออาจสิเป็นแม่น้อยๆแต่ว่าเราใส่พ่อดีๆเข้าไปมันก็ส่งไปได้ถึงแบบลูกควายจนถึงเข้าสนามประกวดได้ครับผม
ได้เห็นบ่ครับพี่
ได้ครับได้คือกันครับ
จังแม่ของบ่าวหัวแก้วนี่เพิ
นี่แหละครับผม่แม่บ่าวหัวแก้ว
นสูงแล้วนะแม่บ่าวหัวแก้วนี่
แม่ของบ่าวหัวแก้วนี่สูง138ครับ
บ่ถึง 140 แต่ว่าส่งลูกสูงถึง
บ่ครับ 163
163พี่น้องครับนี่คือพันธุกรรมของควายครับแล้วในการเลือกควายนี่ครับพี่ไปเห็นแม่ของเพิ่นเนี่ยแม่บ่าวหัวแก้วเนี่ย
ครับ
พี่เห็นลักษณะใดมันถูกตาเตะตาพี่เลยเนี่ย
ก็ในตอนนั้นเนาะครับก็เบิ่งแล้วก็ก็เป็นสีเผือกเนาะ
ครับ
แรกเป็นเผือกเผือกงามเผือกฝ้ายเลยครับผม เป็นเผือกฝ้ายก็แข้งขาหน้าตาก็ถือว่าใช้ได้ในตอนนั้น
ครับ
ครับผมก็เลยเลือกเพิ่นมาครับผม
แล้วเพิ่นก็ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ครับได้ลูกห้าโตวก็บ่พลาดจักโตครับ
บ่พลาดจักตัวเลยเข้าสนามประกวดได้ทุกตัว
บ่พลาดจักโต ได้ครับก็อย่างบ่ได้ก็คือได้ไปเป็นพ่อคุ้มฝูงนะครับคือบ่ได้ส่งเวียดนาม
โอ้โห โอ้โห พี่น้อง
ครับ
ก็คือเป็นเกรดราคาควายงามไป
ครับ
บ่แม่นควายเนื้อ
บ่แม่นควายเนื้อ
พี่น้องครับเบิ่งครับ สุดยอดครับเดี๋ยวจ่าทีมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่ง แม่ของบ่าวหัวแก้วนะครับซึ่งตอนนี้ เท่าที่จ่าทีมสอบถามพี่อู๊ดมานะครับเพิ่นมีลูกของเอกมงคลครับพี่น้อง นะครับเพื่อพี่น้องผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามนะครับอยากจะไปไว้เป็นพ่อพันธุ์สายประกวดของคอกของฟาร์มเจ้าของ มื้อนี้จ่าทีมจะคุ้มพี่อู๊ดเปิดราคาให้พี่น้องครับพี่น้อง นะครับจังใดมาแล้วมื้อนี้ ต้องคุ้มครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับจ่าทีมกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับบ่าวหัวแก้วนะครับสำหรับคลิปต่อไปฝากพี่น้องติดตามนำนะครับจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งคลิป นะครับลูกนะครับแล้วก็ แม่ควายแม่พันธุ์นะครับของพี่อู๊ดเพิ่นครับพี่น้องครับพี่อู๊ดครับสำหรับมื้อนี้จ่าทีมขอขอบคุณพี่อู๊ดหลายๆครับ ที่มาให้ชมนะครับบ่าวหัวแก้วซึ่งเป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับเป็นพ่อพันธุ์สายประกวดของพี่อู๊ด นะครับผมแล้วก็พี่อุ๊ดให้ความรู้นะครับพี่น้องเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับในการเลือกซื้อควายนะครับผม แล้วพลาดบ่ได้เลยนะครับพี่น้องจ่าทีมขอขอบคุณพี่น้องที่กำลังติดตามช่องจ่าทีมอยู่ตอนนี้นะครับเด้อกฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้จ่าทีมเพื่อที่จ่าทีมเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับครับพี่น้องอย่าลืมติดตามครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปของ ควายแม่พันธุ์นะครับแล้วก็ทายาทของบ่าวหัวแก้วแล้วก็อีกหลายๆพ่อพันธุ์ครับพี่น้องครับพี่อุ๊ดสำหรับมื้อนี้จ่าทีมขอขอบคุณพี่อุ๊ดหลายๆครับขอบคุณคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
ครับผมสำหรับพี่น้องนะครับจ่าทีมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ